นี่ แล้วเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้าง เรื่องอะไรล่ะครับ เรื่องที่ว่า เราน่ะ ไปจับตัวนักโทษมา ทำไมล่ะครับ ก็นักโทษอ่ะ มันแหกคุกออกมาใช่ไหม แล้วไงต่อครับ ก็ฉันอยากจะให้นายสืบดูว่ามันออกมายังไงน่ะ ครับ ต้องไม่สืบกันแล้ว ฮะ ใครพูดอ่ะ ฉันเอง อี Landing Super Hero ฮึด อียุดจุบ ย่อ ฮึด อียอ อี ย่อ ฮึดนี่แน่ ฮึดนี่แน่ อี
เปิดระบบแผ่นดินไหว
ย่อ ต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว แผ่นดินไหวแล้ว อี ย่อ ลาก่อน